เฮ็ดขรูอยู่มันนอนครับพี่น้อง อ่า ครับ
ปลูกใส่หินนี่ครับมีแต่หินนี่ครับ
ขาดมีแต่หินใหญ่ๆเนาะ
หินหินใหญ่ๆครับถ้าอยากได้มันหัวใหญ่สิก็เฮ็ดคือผมว่าครับ
อืม
เพิ่งที่ครับตัวน้อยๆ
รถเพิ่นนะครับเต็มหกล้อเลยครับพี่น้อง
ครับแปดตันนึง
แปดตันบ่ครับทั้งรถนั่น
ครับ
สวัสดีครับพบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับเด้อ วันนี้จะพาผู้ชมมาเบิ่ง หัวมันสำปะหลังนะครับ ของคุณพ่อสมบัตินะครับเด้อ อ่านี่คุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
เฮ็ดหยังครับนี่
ถอนเบิ่งหัวมันครับ
โอ้ หัวใหญ่แต่ครับนี่
ครับใส่หัวใหญ่แน่อยู่ครับ
มันพันธุ์หยังครับนี่คือหัวใหญ่แท้
ไปยอกแปดหนึ่งครับ
โอ้ หัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ เฮ็ดจังไดครับคือหัวใหญ่แต่ครับนี่
ใส่ปุ๋ยห้องพื้นครับห้องพื้น ไร่ละหนึ่งกระสอบ
โอ้ห้องพื้นไร่หนึ่งกระสอบ
ครับ
อืม รอบสองนี่ใส่อยู่ครับ
ใส่ ปุ๋ยเคมีครับใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยเคมี
ประมาณสองเดือนครึ่งที่สามเดือน
โอ้มันในสองเดือนหรือสามเดือนครึ่งกับบ้านเลยเนาะ
ครับ
อืม บ้านปุ๋ยสูตรได้หรอพ่อนี่คือหัวใหญ่แท้
ปุ๋ยยูเรียครับปุ๋ยยูเรีย
โอ้เป็นปุ๋ยยูเรีย
ครับ
โอ้แต่ว่าหัวใหญ่แฮงครับนี่ครับพี่น้อง
ยูเรียตายังก็ได้ครับ
เรียหยังก็ได้เนาะ
ครับ
ป๊าดหัวใหญ่ทั้งยาวเลยครับ ใหญ่ขนาดเลยครับ
ครับ ปุ๋ยยูเรียครับบ่ต้องไปใส่ระเบิดหัว
อืม
ขนาดตัวน้อยๆยังสิครับ
ต้นน้อยก็หัวหัวใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้ใหญ่ดีครับ
ใหญ่เบิดครับ
อืม
กายมันใหญ่ปานนี้เด็ก
พี่ไก่นี่ใส่ เฮ็ดจังไดครับคือบ่ใหญ่
ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวครับ
โอ้พี่ไก่ใส่ปุ๋ยคนละสูตรเนาะ
คนละสูตรปุ๋ยระเบิดหัวมัน
โอ้ปีนี้ทดลองใส่ ปุ๋ยยูเรียมันก็ได้หัวใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้คนครับผมจก
ยูเรียว่านเอาคือว่านเขา
อืมหว่านเอาคือเขาเนาะ
ครับ
โอ้เป็นดกโซ่เลยครับพี่น้องนะป๊าด โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ
นี่ที่ครับตัวน้อยๆ
โอ้
ตัวนี้มันขาดกัน
ตัวนี้คือหัวใหญ่ครับพี่น้องป๊าดใหญ่ ใหญ่ดีครับพี่น้อง โอ้ มันสิ หาหกโลบ่นี่
ครับ กายบ่ใหญ่ปานนี้ครับแต่ว่าปีนี้ผมทดลองเฮ็ดแนวใหม่ครับ
แนวใหม่ใส่ปุ๋ยสูตรใหม่เนาะ
ครับถ้าอยากได้มันหัวใหญ่สิก็เฮ็ดคือผมว่าครับ
อืม
เพิ่งที่ครับตัวน้อย
ใส่ปุ๋ยสองรอบเนาะ
ๆสองรอบครับที่แรกห้องพื้น
ห้องพื้นบานสะเลยเนาะ
ครับบ้านไหนก็ใช้ยกล่อง
โอ้บ้านน่ะก็ไถยกร่องเป็นคู่ขึ้นแล้วเฮาก็ปลูก
ครับ มันก็ได้กินอาหารมันก็ใหญ่ไว้ครับ
รอบสองเฮาก็ บ้านคือเก่าบ่ครับ
บ้านคือบ้านเขาครับบ่ต้องมาโยนใส่เหงามัน
อืมนี่แห้งใหญ่ครับ
เอาเบิ่งที่ครับ
เออ
เบิ่งครับ ว่านไปโหลดครับว่านไป
อู้แต่อ่อนซ้อนครับพี่น้องโอ้ย ใหญ่ดีครับยอมรับเลย ขนาดมีสอง มีสองงาเลยครับ
สองงาครับ
สองงาสองต้นเนาะ
สองงาสองตุด
แต่ว่าหัวใหญ่ขนาดนี้ครับ บ่จำเป็นต้องหลายต้นเนาะ
ขับไล่ก็ได้หน่อยก็ได้
อืมขนาดน้อย
ต้นบอตีครับ
ขนาดน้อยต้นยังหัวใหญ่นะครับ
ครับนี่ครับ นี่ก็มีสองส่วนที่กัน
นี่โอ้ดิแข็งคัก อ่าอันนี้ก็หัก โอ้ยมันดูดออกเนาะ
ครับ
อืม
ถึงว่าไปเฮ็ดมันมามีปีนี่แหละใหญ่กว่าหมู่ ทดลองเฮ็ดครับ
อืม แสดงว่ามันถือกับปุ๋ยสูตรนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ถือกับปุ๋ยกับดินเฮานะครับ
หินยังกันขนาดนี้เป็นหินเลยครับ
อืมอันนี้มีหิน
หินครับหินมันยังใหญ่ครับ
โอ้ขนาดหินยังใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับมีแต่หินเลยคุณนะ
อ๋อ
ปลูกที่หินก็ขาดครับ
โอ้ใหญ่กันอีครับพี่น้อง
ใหญ่ดีครับใหญ่บัดทุกหัวเลย
ใหญ่ทุกเงาเลยเนาะ
ครับทุกหัวเลย
ครับ ยิบโซ่อะไรได้ครับนะอ่า
ดึงออกไปใหญ่
โอ้
หิน
ตอนนี้คุณพ่อก็เก็บ จนแล้วบ่ครับมื้อนี้
นี่ก็ขึ้นแต่เต็มรถอะเด้ครับ
เต็มรถแล้วบ่ครับนี่
ข้าวเดียวเต็มรถอ่ะ
โอ้นี่นะครับพี่น้อง
เนี่ยเมื่อกี้อยู่รถ
รถเพิ่นนะครับเต็มหกล้อเลยครับพี่น้อง
แปดตันนึง
แปดตันบ่ครับทั้งรถนั่น
ครับแปดตัน
อ่า ขึ้นจักชั่วโมงครับนั่นเต็มรถ
ประมาณสามสี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมงเนาะ จักคนครับขึ้นนี่
หกคนครับ
หกคนเนาะโอ้ สามสี่ชั่วโมงถือว่าเต็มเดียวนะครับพี่น้อง
มันเต็มก้อนครับ
เดี๋ยวพาไปชมเมืองไกลๆเลยครับเด้อ โอ้ เต็มหกล้อเลยครับ มันจะหัวใหญ่ๆเลยครับเด้อ ตอนนี้คุณพ่อเพิ่นกะกำลังสิเอารถ เคลื่อนรถเอามันไปขายนะครับ มีแต่หัวใหญ่ๆครับพี่น้องเทิงรถ หัวขนาดเดียวกันเลยเนาะ
ครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
ถ้าหัวใหญ่เนี่ยเนี่ยน้ำหนักมันดีเปอร์เซ็นต์แป้งมันหลายครับ
โอ้แต่หัวใหญ่แปลงมันก็หลายเนาะ
วัดเปอร์เซ็นต์แป้งก็ได้ดีครับไปขายใช้กับขาย มันบ่หัวหน่อย
อืม หัวใหญ่เปอร์เซ็นต์แป้งก็หลาย
ครับ
น้ำหนักก็หลายนำเนาะ
ไปวัดเปอร์เซ็นต์แป้งก็ให้ราคาดีครับ
อืมเห็นราคาดีกว่ากัน
ครับ เครื่องมันหนักนำ
หนักมันหัวใหญ่เนาะ
ครับหัวใหญ่ข้าวเดียวเต็มเลย
โอ้ โอ้ยตอนสอนน้ำเพิ่นครับ
ครับ
หัวใหญ่ดีครับ นี่นะครับสูตรเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับเด้อ
อืม
สูตรของพ่อเพิ่นนะครับ ลองเอาไปเฮ็ดทดลองมื้อนะครับเด้อ ครับมันหัวใหญ่หัวโตครับ สุดยอดอีดีครับ
เดี๋ยวเอาโบเบิร์ดด้วยกัน สองกองสามกอง
โอ้มีอีกบ่
เอาโบเบิร์ดครับเต็มก่อน
โอ้มันเต็มรถก่อนเนาะ
ครับ
โอ้ทางลมกับหัวใหญ่คือกัน
เป็นหิน
โอ้ดินมันเป็นหินเนาะโอ้นี่หินดีๆครับพี่เนาะ
หินครับขนาดปลูกที่หินนี่ครับ เพิ่งคนว่าปลูกที่หินบ่งามครับผม
อืม มีหินมีดินปนเล็กน้อยเนาะอืม
มันบ่ใหญ่บ่ป่ะที่เราที่แบบนี้มันใหญ่ครับ
อืม
อืม มันอยู่น้ำเฮาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเทคนิคในการเฮ็ดนะครับ
เป็นน้ำปุ๋ยเนาะ
ครับเฮ็ดให้มันใหญ่ก็ใหญ่ครับ
อืม ใหญ่แต่ว่าใหญ่อีหลีเด้อครับเด้อ จะพาไปชมอีกโอ้นี่ครับ เฮ็ดโครูอยู่มันนอนนะครับพี่น้อง อ่า ครับ
ปลูกใส่หินนี่ครับมีแต่หินเลยครับ
โอ้ขาดมีแต่เห็นใหญ่ๆเนาะ
หินหินใหญ่ๆ
โอ้
ครับ ดินที่ทำได้แล้วผมปลูกใส่หิน
โอ้ตอนสอนนะครับ
ครับ
มาเป็นนอนครับพี่น้อง มัน ใหญ่ดีครับ อ่านี่นะครับสูตรเทศมันสำปะหลังของคุณพ่อสมบัตินะครับเด้อ
เบิ่งเด้อครับ
นี่ครับ
ต้นซ้อนดีเด้อ
อ่า ส่วนคนใดนะครับสนใจลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมเรื่อยๆนะครับเด้อ นี่ครับ ที่เฮ็ดมันสำปะหลังนะครับเด้อ คนที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ เดี๋ยวรับชมอีก ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมาอัปเดตให้รับชม เรื่อยๆนะครับ